อยากให้คนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษและยังมีความฝันว่าจะพูดภาษาอังกฤษได้ พูดภาษาอังกฤษได้ครับผม ใครที่จบม.6 มานะครับแล้วยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ จบป.ตรีมาแล้วก็ยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่ว่ามีความฝันที่อยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ในชีวิตนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ Jay Journey ผมเจนะครับเด็กเกรด 2.5 พูดภาษาอังกฤษไม่ได้มาก่อนได้เกรด C นะครับฝึกภาษาอังกฤษปีเดียวได้ทุนไปเรียนต่างประเทศนะครับที่บรูไนแล้วก็ที่ไต้หวันนะครับผมก็คลิปนี้เจอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของเจนะครับและเทคนิคการเรียนนะครับว่าเจฝึกภาษาอังกฤษได้ยังไงภายในปีเดียวได้ทุนไปเรียนต่างประเทศ ก็เจมาบอก 3 เทคนิคสำหรับคนที่ไม่ได้เหมือนกับเจนะครับเด็กๆไม่เก่งเลยอะมาแบบพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นมากๆ คลิปนี้เจอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนครับผมนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับทุกคนคือหาวิธีเรียนที่เหมาะสมกับตัวเอง ผมมาเคยมาคิดว่าเฮ้ยทำไมเราเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.6 ทำไมภาษาอังกฤษเรายังไม่ได้วะทำไมมันไม่ improve เลยวะ รู้สึกสงสัยว่าเพราะอะไร นั่นคือสิ่งที่เจค้นพบก็คือแบบหลักสูตรไทยของเราเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับตัวของตัวเราก็ได้ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่ามันไม่เหมาะเลย เพราะว่าถ้าเหมาะเนี่ยเราก็จะพูดภาษาอังกฤษได้ถูกต้องไหมครับ นั่นคือมันไม่เหมาะกับตัวเรา แต่ว่ามันอาจจะเหมาะกับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาจำง่าย เจก็เลยมาตั้งกับคำถามตัวเองครับ อย่างของเจอ่ะตั้งคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ยทำไมภาษาอังกฤษถึงจำไม่ได้เลยวะ แต่ทำไมเรื่องบางเรื่องเราถึงจำได้ทำไมเราจำไอเทมเกมได้ทำไมเราจำเรื่องบางเรื่องได้ง่ายอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เลยมาถามตัวเองเพราะอะไร ผมก็เลยได้ 2 อย่างนะครับ มันจะมี subset กันก็คือว่าจำได้เพราะอะไร และตัวแปรคืออะไร อย่างของเจอ่ะเจจำได้ก็เพราะว่ามีคนอยู่ มีคนจำได้เพราะคน อย่างที่ 2 คือจำได้เพราะพูด ยิ่งพูดเท่าไหร่จะยิ่งจำได้ ซึ่งพอเจรู้อ่ะครับผมว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบที่จะพูดชอบที่จะไปคุยกับผู้คน เพราะคนเป็นตัวแปรที่ทำให้ผมจำง่าย ก็อย่างเช่นเจไปหาคนต่างประเทศเลยจริงๆหรือบางทีเขาไปเข้าคลาสที่มีคนน้อยหน่อย เพราะว่าถ้ามีคนน้อยเนี่ยก็อาจารย์เขาเหมือนจะให้เราได้พูดได้เยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดเรียนในห้องเรียนบางทีอาจารย์ต้องคุมนักเรียน 40 คน 100 คนอย่างเงี้ยบางทีทุกคนไม่ได้พูดหรือแบบไม่ได้ interact กันแบบว่าตรงๆ ซึ่งเจเป็นคนชอบ interact มากๆ สิ่งนี้ทำให้เจรู้เลยว่าหาวิธีที่เหมาะกับตัวเอง อย่างที่2นะครับทุกคนนั่นคือการตั้งเป้าหมายครับผม แน่นอนว่าตอนที่เราไม่มีเป้าหมาย อย่าบอกทุกคนเลยว่าถ้าไม่มีเป้าหมายมันเหมือนมันไม่มี direction ถ้าจะฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยเราจบม.6 มาแล้วพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ยตั้งเป้าหมายให้มี direction ครับผมจะได้มีแรงในการทำเป้าหมายมันสำเร็จ มันเหมือนถ้าสมมติเราท้อเราหมดหวังทำไมหัวสมองมันจำไม่ได้สักทีหนึ่งนะ มันเหมือนเป้าหมายมันยังพยุงเราอยู่พยุงเราอยู่เวลาเรายอมแพ้ไปแล้ว โอ้ยยอมแพ้ไปแล้วสักอาทิตย์หนึ่งขี้เกียจเรียนแล้วอาทิตย์หนึ่งอยู่ดีหัวสมองนึกขึ้นมาได้ว่าฉันยังมีเป้าหมายนี้อยู่อย่างของเจเนี่ยเป้าหมายของเจคือแบบอยากมีเพื่อนเป็นคนต่างชาติ อยากไปอยู่ต่างประเทศสักครั้งในชีวิต แต่ว่ามันก็จะมีช่วงหนึ่งต้องบอกตรงว่าก็ยอมแพ้เหมือนกันไม่ใช่ง่ายๆ จะยอมแพ้กับภาษาอังกฤษไป 2-3 รอบอะแบบว่าแบบเลิกฝึกไปเลยหลายเดือนเหมือนกันแล้วกลับมาฝึกใหม่ <laughs> เลิกแล้วก็กลับมาฝึกใหม่2-3รอบจริงๆ แต่ว่าโชคดีอันหนึ่งทุกคนพูดตรงคือมีเป้าหมายว่าอยากไปต่างประเทศ ทุกครั้งที่เหมือนล้มอะแล้วพอมันผ่านไปมันเรื่องเนี้ยมันยังวนอยู่ว่าฉันต้องการมันฉันต้องการมันฉันต้องการมัน แล้วมันยังเรียกหาครับมันก็เลยทำให้เจเนี่ยมา กลับมาฝึกใหม่ได้เสมอ อย่างที่ 3 นะครับทุกคนนั่นคือเรื่องของการชมตัวเองครับผม ชมตัวเองเนี่ยผมพูดตรงเลยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับ beginner และคนที่ไม่ได้ภาษาอังกฤษมา 10 กว่าปีนะครับแล้วเพิ่งมาฝึกเพราะว่าอย่างของเจเนี่ยพูดตรงว่าเป็นคนที่ด่าตัวเองด่าทอตัวเองเยอะมากๆตอนแบบเข้าเรียนคลาสภาษาอังกฤษ คือมันจะบอกกับตัวเองว่าตัวเองไม่เก่งทำไมจำไม่ได้วะอาจารย์เขียนมาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยแล้วแบบทำไมเพื่อนตอบได้วะทำไมฉันตอบไม่ได้ฉันโง่หรือวะคือมันด่าตัวเองเลยนะเจ you ไม่เหมาะกับภาษาอังกฤษ you เหมาะกับวิชาคณิตศาสตร์ที่ you ได้คะแนน 18 19 you ได้เกือบเต็มตลอดและคือพูดตรงเพื่อนๆผมพอมันมีคำพูดพวกเนี้ยผมรู้สึกท้อใจกับวิชาภาษาอังกฤษมากๆแล้วผมก็จะไป pay attention ที่แบบว่าโอเคงั้นเราล้มเลิกแล้วเราไปเรียนคณิตดีกว่าเพราะคณิตเราเก่ง ซึ่งแบบข้างในมันก็แบบ ผมล้มเลิกเพราะว่าเหตุผลพวกเนี้ยไป 2-3 รอบพูดตรงเพราะว่ารับไม่ได้กับแบบความไม่เก่งของตัวเองความอ่อนด้อยของตัวเองที่แบบว่า อาจารย์พูดอะไรมาแล้วเจพูดเจฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยคือความอ่อนด้อยของเจรู้สึกว่าตัวเองอ่อนด้อยมากๆไม่อยากให้ตัวเองอ่อนไม่อยาก โดนคนอื่นมองว่าตัวเราไม่เก่งอยากให้คนอื่นมองว่าตัวเราเก่ง <laughs> ซึ่งพูดตรงว่าสิ่งหนึ่งก็เลยบอกเพื่อนว่าชมตัวเองบ่อยๆช่วงแรกๆในการฝึกภาษาอังกฤษถ้าเป็นคนที่ด่าตัวเองบ่อยๆเหมือนเจชมตัวเองบ่อยๆจริงๆอย่างเช่นเวลาของเจด่าตัวเองเฮ้ยทำไมมึงจำไม่ได้มึงโง่โอ้ใช่ใช่ฉันโง่ใช่ฉันโง่ แน่นอนว่าฉันโง่แต่ว่าถ้าเกิดฝึกตอนนี้อีก1ปีฉันอาจจะเก่งก็ได้นะอีก10ปีฉันอาจจะเก่งก็ได้นะซึ่งทุกคนผมบอกเลยนะว่าในปีกว่าของฝึกภาษาอังกฤษอ่ะผมได้ทุนไปเรียนต่างประเทศครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ซึ่งมัน Amazing กับชีวิตผมมากๆไม่คิดว่าเด็กคนนึงที่ตั้งใจฝึกภาษาอังกฤษแล้วมันจะได้ทุนขนาดเนี้ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากๆเลยจากคนที่ไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยและได้ทุนไปเรียนต่างประเทศนะครับก็ อยากบอกเพื่อนๆชมตัวเองบ่อยๆเลยในช่วงแรกถ้าเกิดว่ามันมีคำไหนแบบมันด่าทอลดทอนตัวเองให้บอกตัวเองเสมอว่าผมไม่ใช่คนต่างประเทศผมไม่ใช่คนที่แบบ native speaker แบบฉันไม่ใช่ native speaker นะแต่ว่าผมเป็นคนไทยที่มาฝึกต่างชาติซึ่งแน่นอนว่ามันผิดแน่นอนลองดูคนจีนคนฝรั่งพูดสิเขายังพูดใจแบบอ๋อสวัสดีครับแล้วถ้าเราพูดอะ yes my name is Jay okay so what that's okay but you can improve your accent right ก็เราก็สามารถเหมือนพัฒนา accent เราได้อยู่แล้วถ้าเกิดเราเริ่มต้นได้ดีเนี่ยแล้วก็ทุกครั้งที่เราเหมือนได้ point ได้การชมตัวเองมันเหมือนเรามีกำลังใจขึ้นเรามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งอยากบอกทุกคนเลยว่าช่วงแรกอะชมตัวเองบ่อยๆเราผิดแน่นอนผิดเป็นล้านๆครั้งแน่นอนไม่มีถูกหรอกผมไปเรียนที่ต่างประเทศมาก็แบบผิดล้านๆครั้งบางทีมันท้อใจมันเหนื่อยใจไม่อยากเป็นคนอ่อนนะแต่ว่าแบบ มันก็ผิดอ่ะ มันไม่ใช่ภาษาแม่เราเนาะ แล้วผมไม่ได้เกิดมาเรียนที่ international แล้วก็ไม่ได้แบบ เป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษเลย ก็คิดว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้น่าจะเป็นเหมือนผมเหมือนกัน ก็คือไม่ได้ภาษาอังกฤษเหมือนกัน แล้วก็อยากที่จะได้ภาษาอังกฤษสักครั้งในชีวิต ผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าลองดูสักครั้งในชีวิตครับผม ถ้า ชีวิตเนี่ยเราได้ภาษาอังกฤษสักครั้งหนึ่งอะแล้วเรายังติดค้างว่าทำไมเราไม่เก่งเราโน่นนี่นั่นแล้วเราได้อะ มันโคตรจะภูมิใจในความสามารถตัวเองเลยนะ ถึงแม้ว่าในโลกนี้มันจะมี AI มีอะไรมาช่วย support แต่ถ้าเกิดว่าตัวเราได้ โอ้โหเพื่อนๆผมพูดตรงว่าความรู้สึกเนี้ยมันติดตัวไปทั้งชีวิตแล้วมันสามารถเล่าได้ ซึ่งสิ่งเนี้ยเจก็อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมภูมิใจมากๆเลยว่าจากคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษวันนี้พูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน และมีทักษะในการฟังภาษาอังกฤษได้ดีมากๆ ผมสามารถฟังได้หลาย accent มากๆไม่ว่าจะเป็นอินเดียก็สามารถฟังและเข้าใจได้เหมือนกัน ก็ถ้าเพื่อนมีปัญหาอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกับผมได้ ไม่ว่าทุกช่องทางเลยจริงๆนะครับผมช่องฟ้าช่องแดง ช่องดำเนี่ย ทักมาหาผมได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรจริงๆแบบฟังไม่ออกอะไรไม่ได้เนี่ยก็มา เขาเรียกว่าโค้ชส่วนตัวได้เกี่ยวกับเรื่องของ beginner นะว่าจะหาช่องทางฝึกฝนยังไงอย่างเงี้ยครับทำยังไงให้ได้ภาษาอังกฤษให้เร็วขึ้นเนี่ย อันนี้เจจะ เป็นเขาเรียกแนะนำให้ได้ก็จะคุยกันได้โค้ชกันได้ครับผมอยากให้คนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษและยังมีความฝันว่าจะพูดภาษาอังกฤษได้ พูดภาษาอังกฤษได้ครับผมก็เลยเจก็เลยมาทำคลิปนี้ครับผมอยากจะเป็นแรงบันดาลใจประมาณนั้นทุกคนก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้เจโดยการ subscribe ได้นะครับแล้วก็ คลิปนี้เจไปก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ